ฉัน เฟื่องระดา วิจิตรเจริญผล จริงๆชื่อเล่นก็ชื่อเฟื่องนะ แต่คนในโรงเรียนนะเรียกว่าไอ้เอ๋อ ไอ้แว่น หรือแม้กระทั่งอีแรดเงียบ ฉันก็แค่นักเรียนคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทำไมโลกใบนี้ต้องสร้างคนแบบส้มจี๊ดมาด้วยวะ นี่ไง พูดถึงก็มาพอดี เนี่ยส้มจี๊ดกับลูกสมุนของมัน นักแกล้งเบอร์หนึ่ง
เดินดูทางหน่อยดิ เกะกะว่ะ
ชีวิตประจำวันในโรงเรียนของฉันน่ะ ก็เหมือนนักเรียนทั่วไป กินข้าว เรียนหนังสือ แต่แค่ไม่มีเพื่อนแค่นั้นเอง
เหงาปะ ให้นั่งเป็นเพื่อนไหมอะ แล้วนี่กินอะไรดูได้ปะ กินไปได้ไง ทิ้งหน่อย จะกินต่อไหมอะ ถ้าอยากกินต่อก็ไปหยิบเองดิ อ้าวนี่จะไปไหนอะไม่อยู่ด้วยกันก่อนอะ
เฮ้อ ขอกินข้าวแบบสงบสงบก็ไม่ได้ จะมีชีวิตส่วนตัวจริงๆอ่ะ ก็แค่ในห้องน้ำแค่นั้นแหละ ที่พูดว่าสงบเมื่อกี้ ขอถอนคำแล้วกัน ไม่เคยมีเวลานั้นเลย ปอมวะเนี่ยนะ เกิดจากอะไรวะ
อ้าวอยู่นี่เองเหรอ ขอดูในกระเป๋าหน่อยดิว่ามีอะไร งั้นขอนะ ถือหน่อยดิ ใช่เหรอ มีกี่อันอะ ของพวกเนี้ยนะมึงไม่ต้องใช้หรอก ขอแล้วกัน
นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวัน สุดท้ายฉันก็ตระหนักได้ว่า ยังไงฉันก็ต้องหลุดจากตรงนี้ ฉันคงต้องติดมหาลัยที่ดี มีเพื่อนที่ดี สังคมใหม่ๆ และฉันต้องทำให้ได้ และวันที่ฉันรอคอยก็มาถึง ฉันทำได้จริงๆ ต่อจากนี้ฉันตั้งปณิธานไว้แล้วแหละ ว่าฉันจะเป็นเฟื่องลดาคนใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิม ที่จะมีเพื่อน มีสังคมที่ดี
เธอเธอรู้ปะมอนอนสี่คัน กินทูปีหนึ่งปะเนี่ย ใช่
อ๋อกำลังหาอยู่พอดีเลยเดินไปด้วยกันไหม
ไม่ไปด้วย แกชื่ออะไรหรอ
เราชื่อไม้นี่ชื่อพลอย
อืม
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเฟื่อง แล้วมาจากไหน
อ๋อ
เรามาจากลพบุรี
อืม
พวกเธออะมาจากไหน
เรามาจากอุบล
อ๋อ
บ้านเราอยู่กรุงเทพบางเขน
ฮัลโหล ยาย รู้ไหมกูเจอใคร ใช่ เฟื่อง ไม่คิดว่าจะติดที่เดียวกันเลยนะเนี่ย เห็นโง่ๆอย่างนั้นก็ติดนะเว้ย แต่ นางก็อัปเกรดนะ แต่กูรู้สึกงันๆอะ อืมไม่เป็นไร แค่เนี้ย กูไปหาฟ้าก่อน
ไม่ใช่ มึงทำงานเสร็จยัง ยังงานอาจารย์อะไร อะไรอะเสร็จแล้ว กูยังไม่เสร็จ จะ F อยู่แล้ว จะ F อยู่แล้ว
พลอย
เป็นไงมึง ว่าไง
เหนื่อยมากเพิ่งเรียนเสร็จ
ง่วงตายห่า
มึ มึงรู้จักคนที่ชื่อเฟื่องระดาปะ เฟื่องที่อยู่เซกห้าสองศูนย์ไง
อ๋อเพื่อนนั่นนะมามีอะไร
อ๋อ
คือ กูสองคนไม่ค่อยอยากให้มึงยุ่งเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
คือเมื่อก่อนเว้ย มันเป็นคนที่แบบ นิสัยไม่โอเคอะชอบบูลลี่คนอื่นขโมยของเงี้ย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่เชื่อมึงก็ถามเนี่ยฟ้าดู อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมอ่ะ น่าจะรู้เรื่องดีสุดแหละ อืม ฮัลโหล
เคเคเคเดี๋ยวไปละ บ๊ายบายค่ะ
แฟนมารับแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ย ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อน
กลับบ้านดีๆมึงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้ฟ้าอยู่เป็นเพื่อน
เรื่องจริงเหรอ
มึงเอาจริงๆปะ มันไม่ใช่อย่างที่มันพูดเลยเว้ย นี่ อ่ะพวกมึงดูนี่เลย
อ้าวอยู่นี่เองเหรอ ขอดูในกระเป๋าหน่อยดิว่ามีอะไรอ่ะ ใช่เหรอ มีกี่อันอ่ะ ของพวกเนี้ยนะมึงไม่ต้องใช้หรอก ขอแล้วกันอ่ะ
เฮ้ย นั่นก็แปลว่าส้มจี๊ดหลอกเราดิวะ
เออดิแม่งดีแต่ใส่ร้ายคนอื่นที่แท้เป็นตัวเองทั้งนั้น
อ่ะ
อะไรนี่แหละมึง
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
โทษทีนะมึงพวกกูไม่คุยกับคนบูลลี่คนอื่นว่ะไปกันดีกว่า
พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
เห็นคลิปหมดแล้วไม่ต้องมาเสแสร้งทำเป็นคนดีหรอกนะส้ม
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขอโทษทีนะต้องไปแล้วอ่ะ
ฉัน ส้มจี๊ด หรือใครๆก็เรียกว่า นักแกล้งเบอร์หนึ่งของโรงเรียน แต่ก่อนเคยมีเพื่อน แต่ตอนนี้เหรอ ก็เป็นแค่คนแย่ๆคนหนึ่ง ที่สุดท้ายแล้วไม่เหลือใคร นอกจากตัวเอง
เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหน
เจ็บ
ไปไหน
เจ็บ
เก็บแล้วไงอะ
ทำไมวะทำไมอ่ะขัดวะ
ไปไหนก็ไปไป อย่าไม่ให้เห็นหน้าอีกนะ
อุ๊ย เป็นไรไหมคะ เอ้าส้ม เป็นไรอ่ะ ใครทำอะไรแก ไม่เหลือใครแล้ววะ เฮ้ยอย่าคิดงั้นดิ เดี๋ยวไปทำแผลที่ห้องก่อน ลุกไหวไหมอ่ะ
แกโดนอะไรมา
อารมณ์ซ้อมมาว่ะ
ใครทำอะไรแกอะบอกได้ปะ
อืม
โอเคถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มึงช่วยกูทำไมวะ ที่ผ่านมากูไม่เคยทำดีกับมึงเลยนะเว้ย
เราแค่ไม่อยากให้ใครมาโดนแบบเราอะที่โดนแกล้งเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสนใจ
กูขอโทษนะเว้ย ไม่เหลือใครแล้วว่ะ
เราคงช่วยอะไรแกไม่ได้อะแกก็คงจะต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง
ฉันก็ได้รู้แล้วว่า สิ่งที่ฉันได้ทำกับเฟื่อง เฟื่องระดา มันผิดและแย่ขนาดไหน ทุกอย่างก็สะท้อนกลับมาหาตัวฉัน เหมือนกระจกใบหนึ่ง เราคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากเปลี่ยนตัวเราเอง